ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา สาธิตนะครับอัดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการนะครับ วิธีการผูกบัตรแบบไม่แดงนะครับ โดยนะครับปัญหาที่ผ่านมานะครับ หลายๆคนคงเจอปัญหานะครับ หรือประสบปัญหาเกี่ยวกับการ add card นะครับ หรือเพิ่มบัตรเครดิตหรือเดบิตในการชำระเงินโฆษณาของเรานะครับ เวลาผูกไปใช่ไหมครับ มันก็จะแดงนะครับณตอนนี้พอแดงเสร็จแล้วเราแก้ไขโดยลิงก์ Business Facebook Payment เสร็จแล้วนะครับ ผลที่ตามมาอีกนะครับ ก็งบประมาณไม่เพียงพอ เราก็ต้องไปทำการไป boost หน้าเพจนะครับ เพื่อที่ให้ ตัวงบประมาณไม่เพียงพอหายไปนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมจะเสนอ trick นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับวิธีการผูกบัตรแบบไม่ให้แดงเลยนะครับ วิธีการนี้นะครับ ก็จากการที่ test มานะครับ มันก็ได้ผลนะครับ จากการที่ test มา 5 บัญชีก็ได้ผลหมดนะครับ เลยคิดว่าอาจจะไม่ถึงอาจจะเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ ในการผูกบัตรอาจจะเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ ที่จะ เสี่ยงนะครับ ไม่ติดแดงนะครับ โอเคครับ นี่เดี๋ยวผมจะสาธิตเลยนะครับ ก็คือว่าอันนี้ก็เป็นตัวนะครับ บัญชีที่ผมต้องการที่จะผูกบัตรนะครับ ก็เป็นตัว 250 นะครับทับ42ทับ26นะครับ ก็จะเป็นตัวปลดนะครับ เป็นเฟซ8,000เฟซนะครับ ตัว 8,000 นะครับ เป็นตัวปลดนะครับ และนะครับเราก็จะใช้นะครับตัวนี้นะครับ Account ไว้นะครับ หรือเฟซขาวเลยนะครับ Account ไว้นะครับ หรือเฟซขาวต้องเป็นเฟซใหม่ๆเลยนะครับ ก็เฟซนี้ก็นะครับ ก็สร้างจากเครื่องผมเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ต้องเป็นเฟซใหม่ๆนะครับ ย้ำต้องเป็นเฟซใหม่ๆนะครับ วิธีการนะครับเราก็นะครับนำนะครับ2บัญชีนี้นะครับ มา add friend กันหรือเพิ่มเพื่อนกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเพิ่มเพื่อนเลยนะครับ พอเราเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วนะครับ เพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ก๊อปรายชื่อนะครับ ตัว Account ใหม่นะครับ Account ไว้หรือบัญชีขาวที่เราสมัครจาก คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ หรือ PC ของเรานะครับ สมัครใหม่ๆเลยนะครับ จากภายในเครื่องของเรานะครับ เราก็นะครับเพิ่มนะครับ ผู้คนนะครับ เพิ่ม partner เป็น ระดับผู้ดูแลบัญชีนะครับวิธีการนะครับ เราก็มาขีด3ขีดนะครับ แล้วก็ไปที่นะครับ การตั้งค่าบัญชีโฆษณานะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เพิ่มบุคคลนะครับ แล้วก็เลือกตำแหน่งนะครับ เป็นผู้ดูแลนะครับ เป็นแอดมินนะครับ ดูแลบัญชีนะครับปึ๊บ พอเราเพิ่มเสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดตัว Facebook ที่เราสมัครจากเครื่องเรานะครับ หรือเฟซขาวนะครับต้องย้ำนะครับ ต้องเป็นเฟซที่สมัครจากเครื่องเราเท่านั้นนะครับ เป็นเฟซใหม่เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่หน้า Ad Manager นะครับ พอเข้าหน้า Ad Manager เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่นะครับ บัญชีตัวปลดนะครับ ที่เราต้องการที่จะผูกบัตรนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปขีด3ขีดนะครับ แล้วก็การเรียกเก็บเงินนะครับ แล้วก็การตั้งค่าการชำระเงินนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการนะครับ เพิ่มวิธีการชำระเงินโดยปกติเลยนะครับ ผมก็ทำการผูกบัตรเลยนะครับ พอผูกบัตรเสร็จแล้วผมก็ทำการกดบันทึกนะครับ รอสักครู่นะครับ พอกดบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ก็กดข้ามนะครับ นี่นะครับ บัญชีเรานะครับ ก็จะผูกบัตรปกตินะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนนะครับ ก็เวลานะครับ พี่ๆจะผูกบัตรนะครับ พี่ๆต้อง ใช้นะครับ หรือมีนะครับ ตัว Account ใหม่นะครับ สมัครจากเครื่องเราใหม่ๆเลยครับ เหมือนว่าผมจะอธิบายว่าสร้างบัญชีเฟซ1เฟซนะครับ ขึ้นมาใหม่ๆเลยจากคอมพิวเตอร์เรานะครับ จากนั้นเราก็ เข้าไปที่บัญชีนะครับ ที่เราต้องการเพิ่มบัตรนะครับ แล้วก็โดยนะครับ แล้วก็โดยนะครับ ต้อง add นะครับ บัญชีใหม่นะครับ หรือบัญชีที่เราสมัครใหม่ๆจากเครื่องเรานะครับ เป็น Account เป็นบัญชีขาวนะครับ เราก็เลือกผู้คนเข้าไปเลย เพิ่มผู้คนนะครับ แล้วเราก็ทำการเพิ่มบัญชีที่สมัครจากเครื่องเรานะครับ ใหม่ ๆเลยนะครับ พอเพิ่มเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาผูกบัตรนะครับ ผูกบัตรนะครับ ในตัวปลดนะครับ ที่เราต้องการที่จะทำโฆษณาหรือผูกบัตรนะครับ วิธีการนี้นะครับ ก็เหมือนว่า พี่มี Account 1 Account นะครับ ที่ต้องการผูกบัตร แล้วทีเนี้ยพี่ต้องไปอาศัยนะครับ ในบัญชีใหม่หรือบัญชีขาวที่สมัครจากเครื่องเรานะครับ ไปอาศัยเพียงแค่ใช้ผูกบัตรเท่านั้นนะครับ เวลาทำโฆษณานะครับ พี่ก็ทำในเฟซเขียวปกติได้เลยนะครับ เราเพียงแค่อาศัยเฟซใหม่นะครับ ในการเชื่อมบัตรเฉยๆนะครับ ในการผูกบัตรเฉยๆนะครับ วิธีการนี้นะครับ ผมย้ำนะครับก็คือ1 Account นะครับ ต้องผูกกับเฟซใหม่เพียง1เฟซนะครับ ถึงจะเพิ่มบุคคล ถึงจะเพิ่มการ์ดไม่แดงได้นะครับ ก็คือว่าพี่มี10บัญชีนะครับ พี่ก็ต้องมีเฟซที่สร้างจากเครื่องพี่อะเฟซใหม่ๆขาวๆเลยที่เพิ่งสร้างอะ10บัญชีเพื่อใช้ในการผูกบัตรนะครับนะ หนึ่ง อัตราการใช้นะครับก็จะใช้นะครับ1ต่อ1นะครับ ในการผูก ถ้ามี10เฟซก็ต้องมีเฟซขาวหรือเฟซสมัครจากเครื่องพี่ใหม่ๆเลย10เฟซนะครับ ใช้ในการเชื่อมแทนนะครับ เวลาเรายิงโฆษณาเราก็ไปยิงในเฟซปกติได้นะครับ เฟซเขียวได้ปกติครับ เพียงแค่เราอาศัยเฟซที่สร้างจากเครื่องเราหรือ Account ใหม่ๆเลยนะครับ อาศัยในการผูกบัตรเฉยๆครับ วิธีการง่ายๆเพียงแค่นี้นะครับ ก็ให้พี่ๆนะครับ ลองเอาไปปฏิบัติและลองทำตามดูนะครับนะเพราะว่าผมได้ทำการ test ละทั้ง 5 ทั้ง 6 บัญชีแล้วนะมันผูกแล้วมันไม่แดงนะครับ ผูกแล้วได้ปกตินะครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ในการที่ พี่ๆนะครับ ที่เจอปัญหาณตอนนี้การลองเอาไปแก้ไขดูนะครับ ลองเอาไปนำใช้ดูนะครับนะแต่ขอย้ำนะครับ ต้องใช้เฟซขาวนะครับเฟซใหม่ๆเลยนะครับ เป็นเฟซที่อาศัยในการผูกบัตรนะครับ1ต่อ1นะครับ ถ้ามีเฟซปลด10เฟซนะครับเราก็ต้องมีเฟซขาว ที่สมัครใหม่ๆเลย10เฟซนะครับ เพื่อใช้ในการผูกบัตรเฉยๆนะครับ ก็ง่ายๆเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่พี่มากๆนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ